สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม ท่านที่รักการต่อนกเขาใหญ่ รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ และรักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้รับของฝากนะครับ ได้รับพัสดุเป็นของฝากมาจาก เมืองแพร่นะครับ นี่ก็เป็นครุนต่อนกนะครับ อาจารย์เก่งนะครับอาจารย์เก่งคนเมืองแพร่นะครับ ได้ส่งมาให้เล่นนะครับเป็นครุนซิ่ง รุ่นเมียหน่ายสายโม้นะครับสิบห้าหลักนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาแกะดูกับผมนะครับ อ่าเป็นการส่งมาให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย แม้แต่บาทเดียวนะครับแม้แต่ค่าส่งนะครับผม ค่าส่งอาจารย์เก่งก็ออกเองนะครับเพียงแต่ และก็ยังทำคลิป บอกนะครับว่า ได้ส่งคืนมาให้ผมเล่นนะครับผม ผมใช้แต่ครุนซิ่งนะครับใช้แต่ครุนซิ่งมา ตั้งแต่เริ่มต่อดินมานะครับก็อาจารย์เก่งก็ ส่งครุนไม้เล่นนะครับตลอดนะครับผม ครั้งก่อนก็มียี่สิบเก้าหลักมียี่สิบเอ็ดหลักนะครับผม ส่งมาให้ สองชุดนะครับ ก็ใช้อยู่จนทุกวันนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังส่ง รุ่นเมียหน่ายสายโม้สิบห้าหลักมาให้อีกนะครับผมเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับขอบคุณอาจารย์เก่งด้วยนะครับผมอาจารย์เก่งคนเมืองแพร่นะครับ มิตรภาพที่มีให้ผมตลอดมานะครับ วันก่อนก็ส่งเสื้อมาให้นะครับไม่ไม่ได้รีวิวนะครับยังไม่ได้ใส่ เสื้อนะครับเสื้อ ต่อนกนะครับผม รุ่นชุดรุ่นใหม่นะครับรุ่นก่อนรุ่นก่อนก็ส่งมาให้ผมเล่นนะครับหมวกด้วยนะครับ ก็มิตรภาพนี้ให้ผม ตลอดมานะครับแล้วก็ขอให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการทำคลิปต่อนกนะครับ การเลี้ยงนกเขาใหญ่การต่อนกการ อะไรหลายอย่างนะครับ สำหรับอาจารย์เก่งนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับเดี๋ยวมาดูคลื่นกันนะครับพี่น้องครับนี่นะครับพี่น้องครับแกะออกมาแล้วก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เป็นครุ่น เป็นครุนซิ่งรุ่นเมียหน่ายสายโม้นะครับผม ชุดสิบห้าหลักนะครับสิบห้าหลัก นี่นะครับ นะครับ ใส่กิ๊บไม้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับผม ผมก็ นะครับ สองชุดนะครับ นี่อีกหนึ่งชุดนะครับผม เดี๋ยวผม ขออนุญาตอาจารย์เก่งเดี๋ยวจะแบ่งให้อาจารย์เกียรตินะครับ พี่เกียรติที่ต่อนกกับผมนะครับผมจะแบ่งให้พี่เกียรติเล่นอีก สักชุดนะครับ เพราะว่าชุดหนึ่งก็ใช้ได้นานนะครับพี่น้องครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับผมใช้อยู่รุ่นแนวสายโมรุ่นยี่สิบเอ็ดหลักกับรุ่นรุ่นยี่สิบเก้าหลักรู้สึกว่านะครับ ผมก็ไม่เคยนับสักทีนะครับบางที อาจารย์เก่งก็ใส่มา อ่าก็ไม่แน่นอนนะครับบางทีเพราะว่า ไม่รู้ว่ายี่สิบห้า ยี่สิบเก้าหรือว่า เท่าไหร่นะครับผมผมก็ไม่ได้นับนะครับชุดก่อนๆนะครับผม อ่า นี่นะครับสวยงามมากนะครับผม กลางคืนก็แข็งสวยนะครับกลางคืน สวยมากนะครับนี่ สนใจที่สนใจอยากจะได้ไปใช้นะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับที่ เฟซบุ๊กนะครับนิวัฒน์กาดเกษมนะครับหรือว่า ยูทูบช่อง YouTube KKS Farm นะครับเก่งคนเมืองแพร่ KKS Farm นกเขาใหญ่นะครับผม นะครับแต่ว่าส่วนมากจะทำให้กับทีมงานนะครับทำให้กับทีมงานไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำขายนะครับส่วนมากจะทำให้กับทีมงานนะครับผม อาจารย์เก่งนี้ ทำให้กับทีมงานส่วนมากนะครับทำเสื้อแจกก็ ใส่ชื่อไว้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมิตรภาพ ของอาจารย์เก่งนะครับเก่งคนเมืองแพร่นะครับฝากด้วยนะครับฝากช่อง YouTube เก่งคนเมืองแพร่ KKS Farm นกเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ ทางเพจ Facebook นะครับนิวัฒน์กาดเกษมเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มา แกะของฝากกันนะครับก็เป็นครุนซิ่งรุ่นนายสายโม้ชุดสิบห้าหลักนะครับ ชุดล่าสุดนะครับอันนี้ชุดล่าสุดนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ